แปลว่าอะไร นี่มาดูปูลูกปูอยู่ในหอย
<laughs> ไม่ยอมเลิกต้องรู้หลอกล่อ
ออกมาแล้วออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว Hello crab say hi hi ไปแล้วเดินเข้าเงาไปเลย bye bye พูด bye bye กันเลย no no อะไรนะเขาไปหาข้าวกินก่อนนะ bye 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 เอามาเร็วดำน้ำมา Come on <laughs> เริ่มเมาขึ้นแล้วหนูอะ มาแล้วโอ้โห เย้ โอ้ยมาเมาขึ้นเมาขึ้น ยังไม่ถึงนาทีเนี่ยไอ้ตรงสายขาวๆเนี่ยไม่ถึงนาที <laughs> อ่ะเข้ามา ไปหาป๊าป๊าเลย ต้องว่ายน้ำไป เอาว่ายน้ำมา เอาว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำมา โอ้โหตีขาตีขา